เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับมันเบเบซีเอสอีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผมนี่ เอาละครับวันนี้เรามาลุยกันหมดแรงอีกแล้วนะจ๊ะ นี่ มาเก็บแต้มหายิงคนกันนะครับผมนะเอาละครับวันนี้มาลงใน อะไรเนี่ยด่านอะไรเนี่ยเน็กเทอร่าหรืออะไรวะ น่าจะใช่นะนี่มาวันนี้เราลงกันที่บ่อโคลนนะจ๊ะนี่เมืองประจำเราเองของเยอะแล้วก็นัว แต่ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าแต่เมื่อกี้เหมือนจะเห็นตี้หนึ่งนะ มันอยู่ข้างหลังเราแล้วก็เก็บปืนสาก่อนนะครับผมนี่ แล้วก็เก็บปืนก่อนข้างบนมีอะไรโอ้มีลูกซองกับ VSS ครับผมจัดไปครับผมจังหวะนี้เพื่อนโดนแล้วแล้วยังไงเดี๋ยวเก็บปืนก่อนเอ้ยมันอยู่ไหนล่ะอุ้ยมีปืนอยู่ตรงนี้นี่พาราฟาวยังไงอยู่ข้างล่างครับอุ้ยตรงไหนนะเพื่อนเราวิ่งหลบมาแล้วจังหวะนี้ยังไงอยู่เนาะมึงแล่นไม่ยังโอ้โหโดนเม็ดหนึ่งครับ ไปแล้วจังหวะนี้ยังไง มันมาอีกหรือเปล่าวะนี่มีการล็อกหลบว่ะเพื่อนอ้อมไปทางขวาแล้วจังหวะนี้มีใครเอามีใครเข้าหรือเปล่าเอ้ยไปแล้วจ้าสองตัวโอ้มีคนดักมีตัวดักเรียบร้อยเข้าหัวดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ยังไงเพื่อนวิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหดาวสองครับผมซ้ำทิ้งเลย เป็นไหน เต็มหัวครับผมจังหวะนี้เฮ้ยเหมือนจะมีหรือเปล่าไม่มีครับ ไม่มีเราก็เก็บของอันนี้ตรงนี้มีอะไรจู มีแต่ของหนึ่งเว้ย มีแต่ของเลเวลหนึ่งนะ เก็บของก่อนเก็บของก่อนตรงนี้โอ้ มี XM8 ว่ะท่านผู้ชม สวยงามอยู่นะ ตรงนี้มีที่ยิงเดี๋ยวมีที่เพิ่มเลือดด้วยนี่เราก็จะเพิ่ม EP ก่อนนะนี่ สวย เอาละเต็มพอดีนั่นละสวยงามครับผม มาเฮ้า ไปลุยกันต่อดีกว่า ไปไหนต่อดีตอนนี้ของก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ มาเฮ้า เราจะย้ายเมืองไปฝั่งนู้นดีกว่าเอ้ยตรงนี้ก็ เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะโดนยิงว่ะเอ้ยยังไงมึงตัวยังไงยิงเข้าเก้าครับผมเกาะแข็งแหงจังหวะนี้โอ้ยเอ้าคือบ่แตกว่ะ สวยงามจังหวะนี้เราก็จะไปครับผมแล้วยังไงอยู่ตรงไหนอันนี้อยู่ข้างหลังนั้นหรือเปล่าปักไอ้บอไปจังหวะนี้เอาระเบิดไปกินโอ้ยมันออกขวาออกขวายังไงจังหวะนี้หลังหินหลังหินยังไงโอ้ย หัวหลุดแบบงงๆจังหวะนี้ ยังไงฮะโอ้ยโดนซ้ำหรือเปล่าโอ้โหดีนะมีไอ้บอแข็งยังไงเพื่อนวิ่งมาไปปักไอ้บอนี่ถึงยิงตัวแบบนี้โอ้โหวิ่งมาแบบนี้ โหแตกซะเนาะแตกสองซะเนาะยากับพัดแบบนี้เรียบร้อยครับผม ดาวสองครับโดนระเบิดจังหวะนี้ยังไง ซ้ำทิ้งเข้าไปเพื่อนวิ่งเข้ามาโอ้โหเรียบร้อยแตกสามครับผมโดนตัวเดียวยิง มันก็โหดโพด เอาละเหลือหนึ่งคนครับผมจังหวะนี้เราก็ให้เพื่อนไปชุบ <laughs> ตายแบบงงๆมันเกิดขึ้นไวมากว่าท่าน <laughs> ตายยังงงๆเลยจังหวะนี้เพื่อนมาจะชุบหรือเปล่าโอ้ มีคนไหมอันนี้ เหมือนจะมีคนว่ะเฮ้ยจังหวะนี้ไปเลยจ้าไปหมู่อื่นก่อน <laughs> ไปหาที่ชุบก่อนนะจ๊ะนี่ วิ่ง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  ไปชุบอยู่ทางนี้แหละเหมือนจะมีอยู่ตู้ชุบ ขอบๆนั่นดี สวยงามครับโอ้มีเหรียญพร้อมนี่ไปเก็บเหรียญนี่ชุบได้ทุกคนเลยนี่สวยงามสวย ครับผม เอาละถึงตู้แล้วเก็บเหรียญนี่ สวยงามเอาละครับ ไม่เป็นไรครับผมยังมีให้แก้ตัวนี่เรามาลุยกันที่แถวนี้อะไรพาราซิเลียพาราซาเลียวะท่านนี่ เดี๋ยวขอเก็บปืนในบ้านหลังนี้ก่อนอู้ข้างล่างมีการยิงกันวะโอ้โหใส่กันนัวแล้วจังหวะนี้บงปังบงปัง <laughs> เราก็อยู่ข้างบนนี้ปืนก็ยังไม่มีครับผมเดี๋ยวเลี้ยวออกก่อนเลยจังหวะนี้ มีเหรียญครับตรงนี้แต่ว่าเราเก็บปืนนี่ สวยงาม ตรงนี้มีอะไรโอ้ปืนไก่ยังไม่มีเลยตรงนี้โอ้ได้ M14 มาครับผมจังหวะนี้สวยมา โดดเข้าไปบ้านตรงนี้มี กระสุนสวย ฟาร์มาสไม่มีจับ บ่เป็นตะเลนปะไหนครับผมโหมันใส่กันนัวเลยเว้ยเราต้องไปแจมสักหน่อยนะเนี่ย มันต้องแจมสักหน่อยแล้วอยู่ไหนเอ้ยมีตัวยังไงโอ้โหโคตรเจ็บแต่ไม่ตายครับผมจังหวะนี้โอ้โห หลบไปแล้วหลังไอซ์บอล ไปห้องจังหวะนี้ข้างนอกมีอะไรกันเนอะแน่ไปกันต่อมันต้องอยู่แถวนั้นแหละมันไม่น่าไปไหนเฮ้ยมีตัวลงใหม่ว่ะเอ้ยยังไงจังหวะนี้อุ้ยมันโดดลงไปโดดไปทับอุ้ยดาวแล้วใครยิงมันวะโอ้โหดาวแล้วมันไม่พ้นอ่ะมันหลังมันพ้นหินพ้นเนินพอดีเลยซ้ำบ่ได้เฮ้ยมันจะมีตัววิ่งไปแล้วเข้าบ้านบ่มึงที่เข้าบ้านบ่เรียบร้อยดาวหนึ่งสวยงามตอนนี้ครับนี้เดี๋ยวยังไงฮะมีตัวตรงนั้นกับยูโน่ยังไงยูโน่ยิงไปหนึ่งครับผมจังหวะนี้เลือดเหลือครึ่งนึงครึ่งนึงวัดครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึง <laughs> ห้าขัวเฮ้ยเหมือนจะมีตัวในบ้านบักเสือขาวนี่ยังไงยังไงเอ้ามึงเอาแล่ไปมึงแล่ไปเดี๋ยวยัดลูกก่อนจังหวะนี้อยู่ไหนอะโพดไปไหนไปไหนไปไหน เรียบร้อยตายซัมติงสวยงามผมขามันสวย แล้วละเหมือนจะมีอีกครับผมจังหวะนี้เหมือนจะมีอยู่เพราะว่า ยังไงยังไงโอ้ยสายยิงกูใจเย็นโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงได้ยิงกูวะ อยากถือบ่อยากถือลูกปืนบ่ยังไงจังหวะนี้อยู่ตรงนั้นเองในไอวอยังไงฮะแล้วก็อ้อมไปซะก่อนยังไงบูโน่โอ้ โหดแท้ยังไงยูโน่โอ้โหเพื่อนดาวไปหนึ่งครับผมจังหวะนี้ยูโน่วิ่งเข้าไปสามันจังหวะนี้มันอยู่ไหนโอ้โหนี่ไงอยู่ไหนไอ้บอครับผมจังหวะนี้เปิดช่องเอามึงคือเปิดช่องแบบนี้วะมึงเปิดช่องให้ยังเลยเรียบร้อย ตายผมซ้ำทิ้งสวย ยาจือครับผมปักไอ้บอไม่ดูหน้าดูหลังครับผมนี่มันยิงได้นะฝั่งนี้แล้วยังไงเพื่อนกูโอ้โห ว่าทีเนี้ยไปชุบมันโมนาท่านแล้วโอ้โห เอาละวันนี้เรา เสียเพื่อนไปสองนะครับผม เราก็จะเก็บปืนเก็บอะไรไป แล้วเราก็จะไปหาชุบเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าเฮ้ยมันแลนอยู่น่ะนะ ยังไงฮะมันเข้ามาหรือเปล่าเราก็ นั่งซิง นั่งเงียบๆฟังก่อนด้วยมันเปิดแล้วป่ะมันเปิดเพื่อนเราแล้วป่ะจังหวะนี้ยังไงยูโน่เล่นกับมันหรือยังเฮ้ยจังหวะนี้อยู่ตรงไหนครับไปดูไปโอ้ยนั่นเองมันอยู่ที่หนังปาดเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหยิงนัดละ15 16นี่ M14 จริงหรือเปล่าโอ้โห ยิ่งกับว่าเข่าห้าหัว ยังไงฮะอยู่ข้างบนจังหวะนี้มีตัวมาชาร์จยูโน่มาเฮ้ยยังไงยูโน่สับขาหลอกล็อกซ้ายล็อกขวาจังหวะนี้มันเอาหรือเปล่ามันเข้ามาไหมยืนถ่าเฮ้ยยังไงเอานั่งแบบมึงยืนเนี่ยยังมึงว่ามึงเป็นพระเอกว่ะเรียบร้อยดาวหนึ่งพระเอกบอกมึงพระเอกบอกซ้ำทิ้งซ้ำทิ้ง สวยงามผมยังไงตัวข้างบนกล้าลงมาหรือเปล่าจู มาบอยังไงยูโน่ ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วจ้าเฮ้ยเอ๊ะมีหลังมีหรือเปล่าหลังมีเฮ้ยมันจะมีหลังว่ะเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเราขอปาดทีนึงก็ผมโดนไปนิดนึง พันยาไปดีจังหวะนี้ยังไงฮะ โบกล้าออกเลยปะเดี๋ยว ยูโน่ทำอะไรจ้าโอ้ยิงข้างข้างก็มาครับผมแต่ว่า ลืมไปเลยว่าต้องชุบเพื่อนครับผมเรามีตู้ใกล้ๆเองเราก็ไปชุบซะหน่อยครับผมเรียนไปชุบก่อนนะ นี้ชุบไปปั๊บนี่สวยงามชุบมาแล้วจังหวะนี้คนครบแล้วแต่ว่าเพื่อนยังไม่มีของเอายังไงยูโน่โดนยิงโอ้โหจังหวะนี้ปาดเข้าไปโอ้โหหัวหลุดครับผมยูโน่มันมาแล้วจ้าต้องไปชุบเพื่อนก่อนที่จะเสียชีวิตเดี๋ยววิ่งอ้อมมาฝั่งนี้แล้วก็ชุบใหม่ เอาละตอนนี้เรียนผมหมดแล้วโอ้ยอ้อมซ้ายอ้อมขวาโอ้ขวาก็มีใจเย็นโอ้ยหมอโอ้ยจากนิวเคลียร์จากอย่างมาเบิดโอ้จังหวะนี้ยังไงฮะมาหนึ่งตัวแล้วจังหวะนี้สองตัวแล้วอุ้ยมันอ้อมมานั่นๆสองตัวแล้วซ้ายขวาแล้วยังไงจังหวะนี้ตัวไกลก็มีเดี๋ยวมึงเอาระเบิดไปแดกเอาระเบิดไปแดกยังไงล็อกซ้ายล็อกขวาจังหวะนี้ยังไงโอ้โหโดนยิงหลังอุ้ยล็อกก่อนล็อกก่อนมึงเห็นยังล่ะใจเย็นโอ้ยเพื่อนลงมาแล้วเพื่อนลงมามึงเอาไหนล่ะเรียบร้อยดาวหนึ่งจังหวะนี้ทำทิ้งก่อนทำทิ้งก่อนเดี๋ยวมึงอยู่ไปไหนเรียบร้อยตายไปหนึ่งครับผมจังหวะนี้เอ้ยมันมีตัวผู้หญิงมาตัวหนึ่งยังไงยูโน่จัดไปจัดไปเรียบร้อยยูโน่ยิงไปหนึ่งครับผมยังไงบักโตผู้ชายดีมึงอ๋อมึงล็อกเลยมึงล็อกซ้ายล็อกขวาอ๋อยังไงหลังไอ้บอมึงจะไปไหนน่ะเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมสวยจังวะนี่เอามันยิงมันซ้ำนี่มันชุบเจ้าของ สวยงามครับผมจังหวะนี้ โอ้ หอบแดกเลยกูหาขว เดี๋ยวพันยาก่อนนะพันยาก่อนใจเย็นครับผม พันยาเราก็ไปเก็บของตัวเฮา สวยงามพระรามเปิดนี่ เอาละหลังจากเคลียร์ของแล้วเราไปฆ่าคนกันดีกว่าตอนนี้วงก็เล็กลงแล้วนะจ๊ะนี่ วงหน่อยๆเฮ้ยยังไงเพื่อนดาวหนึ่ง เพื่อนโดนเปิดแล้วจังหวะนี้ยังไงยิงได้หรือเปล่าโอ้โห เหมือนจะตั้งไอวอลแล้วว่าจังหวะนี้ยังไงไปไหนแล้วจ้าโอ้โหน่าจะอยู่หลังบ้านครับผมจังหวะนี้ มาแล้วจ้ายังไงโยโน่วิ่งตามไปป่าดหรือยังอ้อยังไงปาดเข้าไปจังหวะนี้ บอกเลยว่ายูโน่ยิงให้เจ็บมากครับผมเราก็เลยยิงตายอย่างรวดเร็วนะจังหวะนี้มีเพื่อนหรือเปล่า มีมูบอโอ้โห ยังไงไปกันต่อครับผมเหมือนทางขวานู้นจะมีไอวอลสีชมพูอยู่ว่ะเฮ้ยส่อมเกาะกัน แล้วก็ ใจเย็นเราอยู่ในวงอยู่นะเราได้เปรียบนะครับผมนี่ แล้วก็ดมของเท่าไหร่โอ้โหมีซองสามพร้อม ได้การครับผมนี่สวยงาม เอาละเอา ไปกันต่อตอนนี้วงก็เริ่มบีบแล้วนะ เราก็ ดักเล่นดักรออยู่แถวนี้แหละนี่เผื่อจะได้ยิงฟรีเอ้าคือค้างวะ โอ้โหเกมค้างจังหวะนี้หาขว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเช็คเน็ตเช็คเน็ตเอาละมาเรามากันแล้วนี่มาดูภาพมุมมองคนเล่นในบัดทีนี้เมื่อกี้ อัดตอนไม่ได้เล่นนี่อัดจากในเกมนะครับนี่มาไปรู้กันต่อมันอยู่ใส่ละบัดนี้ ตอนนี้คนเหลือ18นะไม่กล้าวิ่งเยอะเดี๋ยวโดนสอยครับผมโอ้ยสายวิ่งสายแลนสายแลนยังไงจังหวะนี้โอ้โหปืนโคตรแรงเลยยิงนัดละ10 26ก็แห้งโพดยำใดมันสิตายหรอบัดนี้นี่เอ้ยยังไงจังหวะนี้เอ้ยมันทำอะไรอ่ะโอ้มันจะบินโอ้บินไปพูดแล้วจังหวะนี้นั่มไปทำไมนั่มไปทำไมจังหวะนี้โอ้โหโอ้ยมันไปลงหลังต้นไม้พอดีฮะหัวมึงแดดไปใส่แดดไปกองหินแดดไปกองไอ้นั่นโอ้
กองฟางกอง
ยคอนเทนเนอร์บอกยังไงจังหวะนี้ซ้ายก็มียังไงเพื่อน ปาดเข้าไปจังหวะนี้ยังไงอยู่ข้างล่างนั้นไอ้ มึงเอาบอมึงวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วจังหวะนี้ยังไงยูโน่ตามเข้าไปตามเข้าไปขวาก็มีหรือเปล่ายังไงเรียบร้อยยูโน่จัดไปครับผม สวยงามจังหวะนี้ตอนนี้คนเหลือ9 ครับผมเผลอแป๊บเดียวคนเหลือ9แล้ว5ขวบโอ้โห
หลังรถไถคูโบต้า โซเฟีย ไม่ใช่
นี่บอกแล้วว่ามันนัวผมวิ่งมั่วโดนเปิดนะจังหวะนี้โอ้ยเหมือนจะเห็นทางขวาผมจังหวะนี้
ว่าหลังกองฟาง ข้างๆอะ
อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนเฮ้ยมาหานี่มาใส่นี่โอ้ใจเย็นหมอมึงเอาไหนล่ะเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมตายไปเลยจ้าจังหวะนี้โอ้โหตื่นเบิด <laughs> มันยืนมองหนามันเสยครับผมดีตอนมันยิ่งหนาแหก ยังไงฮะเหมือนจะเหลือทางขวาครับตอนนี้เขาเหลือ7คน7 คนแล้วเอ้ยยังไงเหมือนจะอยู่ข้างในครับผมลบทีมเราออกเหลือ3ตัวนี่5ขว3ตัวใส่ปะเฮ้ยมันใส่กันแล้วอยู่ข้างในอ้าว สวยงามครับผมไปยังไงยูโน่จัดมันจังหวะนี้เหมือนจะอยู่ข้างในกันหมดหรือเปล่าครับผมไปแล้วยูโน่ไปแล้วดาวหนึ่งตายไปหนึ่งครับผมตอนนี้เหลือ2ตัวอยู่ไหนอยู่ข้างในเหรออยู่ข้างในบ่ล่ะเอ้ยตามยูโน่ไปครับผมตอนนี้วงออกมาแรงมากครับผมไป
เข้าไปข้างในอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมแรงไม่เป็นไรขอแค่เราได้คิวจังหวะนี้มันอยู่นะเอามึงแล่นออกมายังล่ะ เรียบร้อยลูกซองอัดหน้าเต็มเต็มครับผม นี่ปักธงไปหนึ่งทีครับ ธงเซาหาหัว ธงแจกฟรี เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็ชนะสวยนะฮะหลังจากที่ตายไป3ต้นเกมหาหัวมึงเอ้ยตอนนี้แต้มก็ไม่ค่อยเยอะเพราะไม่ค่อยได้เล่นนะโดนเทียเฮ็ดเอาสำหรับตานี้จัดไป3 assist 3นะยูโน่จัดไป8นะเพื่อนยิงไปอีก2เอาพอได้ยิงอยู่นะผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ มาโชว์สเต็ปนี่ก็ มาเพราะคิดถึง FC ทุกคนนั่นแหละนี่ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมนี่สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณแล้วกันแล้วก็คิดถึงมากๆจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย มีอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อ